ครับ เปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ครับ เปลี่ยนสองเครื่องครับวันนี้ เป็น OPPO เดี๋ยว OPPO เอ สาม เอ สาม เอส เอ สาม หนึ่ง นี่ครับกล่องนี่ถือมา ซื้อจาก Lazada ครับ โต้ เอ ห้า สองพันยี่สิบ เอ เก้า เอ สาม หนึ่ง ซื้อ เอ สาม หนึ่ง ครับ ตัวนี้ Redmi ครับ ถ้ากาวเรียบร้อยแล้วได้ติดฟิล์มครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะเปลี่ยนตัวนี้ครับ เดี๋ยว อัปโหลด วิดีโอล้นนะครับ มีตากล้องมันมาตากล้องมา แป๊บนึงครับแล้วแกะออกให้ดู ครับในหน้าจอ แถมฟิล์มครับ แถมชุดไขควงครับผม ไขควงกาวครับก็แถม ผมเปลี่ยนไปหลายเลยเครื่องเลยครับแถมมาหลายเหลือแล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนกันบ้างครับลองเดี๋ยว ลองหน้าจอบ้างว่ามันติดบ่ ถ้าบ่ติดหรือทัดบ่ลื่นผมก็ต้องคืนเขาครับ แต่ผม ก็ประกอบเรื่อยอยู่ครับ ตัวนี้ก็ประกอบ แจ้งดีครับทัดลื่นดี สวยครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับเดี๋ยว ประกอบเอาหน้าจอใส่กับแบตใส่เปิดเบิ่งครับว่าใส่ได้บ่ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับ ประกอบใส่แบตใส่หน้าจอ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องมาเลยครับ แบตที่ชาร์จไว้บ่บุนี่ เปิดเครื่องทางไหนวะ แป๊บนึงครับ โอ้แจ้งดีครับ ถ้าทัดเลื่อนแสดงว่าโอเคครับใช้ได้สวย
มันแก่ง
แนะนำเลยครับ ช่างแบบบ้านๆช่าง ยูทูบ คืออย่างผมก็เปลี่ยนได้ครับสามารถเปลี่ยนกันได้ ช่าง ยูทูบ บ่ต้องเข้าร้านก็ได้แต่กันเข้าร้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดสะอาดดีกว่าครับ
เขาพอได้ใส่จากของ
ตอนนี้เราบ่มีเงินเราได้ใช้เจ้าของเรา ครับ OPPO เอ สาม หนึ่ง รหัสผ่านเพิ่นตัวใดเนาะ ถือว่าใช้ได้อยู่แล้ววะ โอเคครับถือว่าสวย สวยที่ใช้ได้ครับทัดแจ้ง สว่าง เดี๋ยวต่อไปสิประกอบ ฝาหลัง ขันน็อต ยึดครับ แล้วก็ หัดยางไว้ก่อนค่อยเอา ต่อไปผมก็ต้องมาติด ฟิล์มกระจกตัวนี้ ให้โน้ตเก้าครับ โอ้โน้ตสิบเอ็ด Redmi Note สิบเอ็ด เฮ็ดสองเครื่องครับมื้อนี้ ฟิล์ม ถือว่าใช้ได้ครับดีครับ เครื่อง ทางจาก Lazada ครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขัน เครื่องขันยังเรียบร้อยกล่องวะ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วก็ รอติดฟิล์มของโน้ตสิบเอ็ดครับ ครับเสร็จแล้ว เอ สาม หนึ่ง OPPO รอติดตัวนี้ครับ ติดฟิล์ม แถมฟิล์มเขาสิแถมมาบ่เต็มจอหรอกเราต้องซื้อใหม่ ฟิล์มเต็มจอมันสิได้ ตอนนี้ก็ อาจสิได้แกะใส่แล้วครับติดฟิล์ม เสร็จเรียบร้อย ก็ยังเบิ่งกันครับเบิ่งกันอีก แป๊บนึงครับ สองเครื่องครับ
รู้ไหม
มีสองเครื่อง
กินเปล่าสิ
อันนี้ของหลานชาย ของพี่สะใภ้
เช้า
ทำพร้อมกันครับ
รู้
ราคาบ่บอกหรอกครับ เดี๋ยวสิ พาดพิงเรื่องในร้านเขาร้านเขาราคาหนึ่งผมอยู่ว่าราคาหนึ่งมัน เดี๋ยวก็สิว่ากัน แต่ก็ ทำนี้นะครับทำเสร็จแล้วครับ ก็ ติดตามช่องช่อง ยูทูป ช่อง TikTok มีหมดนะครับติดตามเลยนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์นำแน่ ครับเบิ่งหนังหนาผมครับสร้างสร้าง หนาวครับเป็นหวัดอยู่ตรงอยู่ท่านอนอยู่นะ ขอบคุณหลายๆครับ จบคลิปแค่นี้ละ ขอบคุณสำหรับคนกดไลค์กดติดตามนะครับขอบคุณหลายๆครับ